อ่ะนะคะ ก็จะมาพูดเกี่ยวกับการศัลยกรรมจมูกนะคะ ก็สำหรับน้องๆที่อยากทำศัลยกรรมจมูกนะคะซิลิโคนแมนติสร้อยแท้100%นะคะ ก็จะมีที่นี่นะคะ ถึงราคาจะถูกเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเป็นต้นตำรับนะคะ เป็น จุดเริ่มต้นของซิลิโคนแมนติสนะคะ ก็ มีจำหน่ายด้วยนะคะของแท้100%นะคะสำหรับใครที่อยากทำศัลยกรรมทีมจมูกซิลิโคนแมนติสนะคะ ก็สามารถมานัดคิวกับพี่เวฟได้ราคาแค่ 9,900 ราคาไม่แพงเลยนะคะสำหรับน้องๆที่อยากทำศัลยกรรมจมูกนะคะ แล้วก็อยากจะบอกฝากเกี่ยวกับคลินิกต่างๆนะคะ ที่เลียนแบบราคา 9,900 นะคะ ก็คุณเลียนแบบได้แต่คุณต้องซื้อซิลิโคนของแท้ไปทำนะคะสำหรับคลินิกต่างๆนะคะ ย้ำนะคะสำหรับคลินิกต่างๆ ที่เลียนแบบราคาไม่ว่าจะเป็นการแจกหมอนหรือราคาอะไรต่างๆ แล้วเนี่ย ถ้าสนใจซื้อซิลิโคนแท้100%ให้ติดต่อมาที่ Line ID Web Lovely นะคะ ก็อยากจะบอกนะคะว่าน้องๆเตือนไว้ด้วยนะคะ มันมีซิลิโคนแมนติสปลอมนะคะ แล้วก็พี่เวฟจะมีเซลล์อยู่ทั้งหมดตอนนี้หลักๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีรหัส เซลล์จริงๆ แล้วจะต้องมีรหัสตัวแทนของ Princess นะคะ ก็จะเป็นของเวฟเองนะคะสำหรับน้องๆที่อยากทำศัลยกรรมจมูกนะคะ ราคา 9,900 มาจำ4,900 วันทำจ่าย 5,000 ซิลิโคนบิดได้แบบนี้นะคะ ของแท้จะต้องนุ่มและนิ่มและบิดได้แบบนี้นะคะ น้องๆอาบิดคาไว้ให้ดูเลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ และจำไว้นะคะว่าถ้าจะนัดทำให้นัดทำกับ original เลยละกันนะคะ ก็คืออย่างกับเว็บอย่างเงี้ยนัดง่ายมาก นัดแบบว่าแป๊บเดียวก็ได้ทำแล้ว มาจากวันนี้พรุ่งนี้ได้ทำเลย ไม่มีปัญหาแผนที่มีส่งให้ทุกอย่างครบนะคะสำหรับน้องๆที่อยากทำศัลยกรรมแมนติสนะคะ เสริมจมูกซิลิโคนแมนติสตัวนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามเว็บเจ้าหญิงศัลยกรรมวันนี้มาสั้นๆพอนะคะ แล้วก็มาอยากจะบอกว่าไม่มีหัวคิดเลยนะคะ ที่พวกคลินิกต่างๆ ที่มาเลียนแบบทั้งแจกหมอนทั้งก็ราคา 9,900 แย่ บ๊ายบาย